วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang นะคะ วันนี้ลูกค้ารถรีโวมาใส่ Space Arm ค่ะ กันโคลงของรถ Toyota r e v o นะคะ อันนี้เพิ่งใส่ไปนะคะ กันโคลงด้านหลังนะคะ จะได้ไม่ปัดนะคะ เวลาเราเลี้ยวเข้าโค้ง ติดตั้งเรียบร้อยใส่น็อตเรียบร้อยนะคะ รถคันนี้ยกสูงค่ะคุณลูกค้า ตัวสูงนะ ล้อใหญ่ใช่สนใจสามารถเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้นะคะ ติดต่อที่ร้าน MAM Sticker Lampang ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ